ถึงเวลาเข้าไปในคอนเสิร์ตแบ็คพิงแล้วค่ะ มีแอบโดนสัมภาษณ์ไปหนึ่งกลุ่มบอกก่อนเลยนะคะ โซนที่โมจะเข้าไปก็คือโซน VIP ค่ะ แล้วก็เป็นโซนที่ใกล้มากๆ แล้วก็จะได้ดูรอบสื่อด้วยค่ะ จังหวะนี้คือบอกเลยว่าอกอีแม่นี่จะแตก โอ้จะแตกแล้ว ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็ได้เข้ามาแล้วค่ะ เป็นการที่มาดูคอนเสิร์ตครั้งแรกแล้วก็มาคนเดียว จริงๆก็คิดว่าแอบเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่เหมือนกันนะคะ พอเข้าไปถึงคืองานใหญ่มากค่ะอลังมากแม่ แต่ที่โมอึ้งไปมากกว่านั้นก็คือโซนของโมค่ะโซน V3 ไม่ได้คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้
ใกล้มากอะทุกคน มือกูสั่น
ไม่ได้เป็นแค่มือค่ะ ทั้งตัวปากสั่นหมดจังหวะเนี้ยสั่นกว่า ทุกคนคือโคตรใกล้ใกล้มากๆโมถึงขั้นดีใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ทุกคนโคตรใกล้ รอบสื่อเนี่ยโมได้ดู2เพลงนะคะ แล้วก็เขาก็ไปเตรียมตัวกันค่ะ เอาตรงๆไหมใครที่มาเนี่ยต้องเอาพัดลมมาด้วยนะคะ โคตรร้อน โมนี่ก็คือโคตรกลัวกลิ่นออกเลยก็เอาน้ำจูมาทาค่ะ ไปค่ะ พร้อมดูคอนเสิร์ตแบบจริงๆแล้วยังคะนี่ไงทุกคนทะเลสีชมพูได้เห็นของจริงแล้ว